สวัสดีครับ เสียงผมอาจจะเบาๆหน่อยนะ ตอนนี้ก็ประมาณ 7:30 เนาะ พอดีว่าผมยังไม่ได้นอนนะครับ พอไม่ได้นอนปุ๊บก็ คือพอไม่นอนผมก็ยังแบบเบลอๆอยู่นะ พูดผิดพูดถูกก็ให้อภัยผมด้วยนะคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว ID พี่ชายผมนะ เขาจะฝากขายนะครับ ID นี้ก็1ดอกทองเนาะ ฉายาครบนะครับผม ฉายาครบนะ แล้วก็ในตัวเขาก็จะมี ตัวเขานะครับผมก็จะมี ID ที่เป็น บาเลตนะ ID นี้มีบาเลตกระบอกเดียวเลย <laughs> นะฮะ กระบอกเดียวเลยนะครับผม แบบเน้นๆเลย กระบอกเดียวแบบเน้นๆเลย นะครับ ประมาณนี้นะ พอยต์เขามีอยู่ 420 นะครับผม พอยต์มีอยู่ 420 นะ เป็นตัวเปล่าบาเลต ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเพจได้ น่าจะขายแล้วประมาณ 250 280 ไม่ก็ 300 เนาะ ก็เดี๋ยวไว้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เนาะ เป็น ID พี่ผมเองนะครับ ID บาเลตเนาะ มีเบเล่นะ ฟ้าอยู่ด้วยนะครับ ของก็มีครบ แคสไม่อยู่ 3 ล้านนะครับ พอยต์ไม่อยู่ 3 ล้านเหมือนกันเกือบ 4 ล้านเนาะ มานี้นะครับ ID นี้ไม่มีแคนเนาะ แต่มีของ เอาง่ายๆ <laughs> ไม่มีแคนแต่มีของนะครับ 3 ล้านนี่ แค่ 3 ล้านนี่ใช้ได้นานอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ของก็ยังมีของที่เขายังไม่ได้เปิดนะ นี่คือซีรีส์ที่เป็นแบบเต็มครั้งแรกนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
I'm like, hey, what's up?